하나 둘 하나 둘 셋 넷. I am a boy, just a boy. 수많은 boy 중에 그저 한 boy 뭔가
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมรายการ Good Variety นะคะ วันนี้พบกับหญิงแย้นะคะ หญิงแย้จะมาสอนเคล็ดลับการแต่งหน้าแบบเบาๆ ชิลๆ เดินเล่น <laughs> ไม่รู้ว่าจะเบาหรือเปล่านะคะ ลองติดตามชมดูนะคะ ยิ่งมือหนักอยู่อะอย่างแรกเลยนะคะ เราต้องลงรองพื้นก่อนบนใบหน้านะคะ เพื่อให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งแล้วก็เป็นประกาย แล้วก็ดูมีเขาเรียกอะไรนะมีน้ำมีนวลนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้แดดเมืองไทยมันร้อนมาก ถ้าเกิดว่าเราจะเปลือยหน้าออกจากบ้านเนี่ยอาจจะทำให้เป็นสิวฝ้ากระต่างๆได้นะคะ ดังนั้นเราต้องประโคมเข้าไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันแดดหรือรองพื้นอะไรต่างๆนะคะ จริงๆเชื่อหญิงแย้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะอยากจะบอกเลยว่าวันนี้หญิงแย้แบบลงรองพื้นมาแน่นแล้วอะเพราะว่าอายคนอะแบบขับรถมาไกลนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้านเลยวันนี้หลังจากนั้นนะคะเราจะมา contour หน้ากัน contour หน้าคืออะไรก็คือการ shading นั่นเองนะคะไม่ต้องพึ่งโบท็อกซ์กันอีกต่อไปนะคะเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีในการ shading หน้าของเรา
อันดับถัดไปค่ะ เดี๋ยวยาจะปัดคิ้วแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่มีคิ้วอยู่แล้วไม่ต้องเขียนเพิ่มเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แต่สำหรับหญิงแย้ก็เขียนเพิ่มกรุบกริบเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะเข้ารายการไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยขอเป็นการปัดคิ้วโชว์ดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าผมแย้เนี่ยเป็นสีออกทองๆอย่างนี้นะคะ ดังนั้นแย้ควรจะทำคิ้วสีคิ้วเนี่ยให้ได้ใกล้เคียงกับสีผมนั่นเอง
มาแล้วหนึ่งข้างแล้วนะคะข้างเดียวก็สวยนะไม่ดีค่ะสองข้างดีกว่านะคะเราควรจะสร้างความสมมาตรให้กับใบหน้าของเราใช่ปะเวลาปัดเราไม่ควรจะเมาตลอดเวลานะคะอาจจะมือพลาดพลั้งได้นะคะโอเคนะคะแล้ว
สวยจริงๆเลย <gasps> ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ อันดับถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เราควรจะเริ่มแต่งตากันได้แล้วนะคะ ขั้นแรกที่ต้องทำก็คือเราต้องลงอายแชโดว์บนเปลือกตาของเราก่อน ซึ่งวันนี้นะคะ แย้ขอแต่งเป็นโทนธรรมชาตินี่ก็คือโทน earth tone นั่นเองนะคะ เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีส้มอะไรพวกนี้นะคะ นี่คือสีที่หญิงแย้ใช้ อาจจะดูเยินนิดนึงนะคะ ต้องทำใจ <laughs> เพราะว่าเป็นเครื่องสำอางที่แย้ใช้จริงอะไม่อยากจะบอกเลยอะ
ไม่ต้องเยอะนะคะสำหรับสาวๆที่ตาหมวยอย่างแย้นี่แบบไม่ควรจะลงอายแชโดว์เยอะเนื่องจากว่ามันทำให้ตาของเราดูเล็กลงไปอีกนะคะแล้วก็สีที่แนะนำสำหรับสาวตาหมวยหญิงแย้ขอแนะนำเป็นพวกสีน้ำตาลนะคะหรือสีที่เป็นแบบเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะคะสีฟ้าไม่ควรชมพูไม่ควรนะคะเนื่องจากว่าจะทำให้ตาของเรานั้นอ้วนแล้วก็เป่งมากยิ่งขึ้นนะคะพุงเป่งอย่างเดียวก็พอนะคะตาเราไม่ควรจะเป่งตามพุงนะคะ
โอเคค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้เราได้เบ้าตาที่ดูลึกลงไปแล้วเนี่ย เราก็ควรจะสร้างกรอบตาให้ดูยื่นออกมานะคะ เพื่อให้กรอบตาของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แย้ใช้นิ้วเลยจ้ะ ง่ายสุดนะคะ นิ้วนางนะคะ จุ่มไปที่สีอ่อนนะคะ
แล้วก็ทาที่ใต้โครงคิ้วนี่ดูกระจกแบบสวยทาใต้โครงคิ้วสองข้างนะคะเบาๆพอจริงๆแล้วเนี่ยใช้นิ้วเนี่ยมันง่ายสุดแล้วนะคะบางทีใช้แปรงมันอาจจะแบบฟุ้งไปที่อื่นได้นะคะ
โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราอย่าลืมใต้ตาเราด้วย ใต้ตาเราก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนไม่ต้องทาใต้ตาเลยก็ได้นะคะ แต่แย้เป็นคนที่ชอบทาใต้ตาให้แบบมันดูลึกเข้าไปก็คือจะใช้สีน้ำตาลนั่นเอง
นี่เลยนะคะสีน้ำตาลตรงนี้
เริ่มสวยแล้วนะคะอันดับถัดไปนะคะแย้จะใช้อายไลเนอร์วันนี้จะขอกรีดแบบเบาๆแล้วกันนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับการที่วันนี้เราจะมีกิจกรรมที่สบายๆนะคะ ขอกรีดเฉพาะหางตาเท่านั้นนะคะวันนี้ว่าเราจะเบากัน นี่ อาจจะยังไม่สวยนะแต่เดี๋ยวมันจะสวยเชื่อฉันสิ หลังจากนั้นค่ะ ลงใต้ตากันดีกว่านะจ๊ะ แต่ว่าสำหรับสาวที่ตาโตอยู่แล้วแย้ไม่แนะนำให้ลงใต้ตาเลยเนื่องจากว่าจะทำให้ตาของคุณดูดุขึ้น ปรึงเป็นตาล่างกิ๊บเก๋เบาๆ เบาแล้ว
เฮ้ยดูคมเลย
หลังจากนั้นค่ะเราสู่ขั้นตอนที่หลายคนอาจจะทำไม่เป็นนะคะนั่นก็คือขั้นตอนการดัดขนตานั่นเอง ที่ดัดขนตาของเราเนี่ยควรจะซื้อยี่ห้อดีๆมาเลยนะคะ ถ้าอันละ60 บาทมันอาจจะทำร้ายขนตาของท่านได้ <laughs> อาจจะหลุดมาทั้งยวงนะคะ เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นก็จะก้าวเข้าสู่ขั้นตอนการ ปัดมาสคาร่านั่นเองมาสคาร่าที่ยาใช้ Etude นะคะวันนี้ ตุดุง ห้ามพูดนะคะ ขั้นตอนการปัดมาสคาร่านี่เป็นหัวใจสำคัญของเหล่าชะนีแสนสวย <laughs> อย่างแย้เป็นต้นนะคะชิงแต่ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนการติดขนตาแล้วนะคะโอเคเวลาติดขนตานะคะติดให้ชิดกับขนตาจริงของเราไปเลยค่ะแล้วนี่ก็คือเคล็ดลับสวยแบบเบาๆใน Good Variety ในแบบฉบับของหญิงแย้ค่ะ
สนับสนุนช่วงสุขภาพความสวยความงามโดย Pretty Wax Shop บริการแว็กกำจัดขนทั่วเรือนร่าง สินค้านำเข้าจากต่างประเทศ มีอย.รับประกันทุกตัว คุณภาพระดับสปาด้วยราคาสบายกระเป๋า อยากสวยออร่าแบบดารามาเลย Pretty Wax Shop ติดกับศูนย์อาหารข้างห้างแหลมทองระยอง 038 616 060 089 938 1008